ถ้าเกิดมีใครมากด status 555 ใส่ผมจะมาเนี่ยทุกคนมานั่งวิดพื้นนะทุกคน 195 คนครับทุกคน 3 2 1 เริ่มครับ ง่ายๆ เฮ้ย ผมกดแล้วเนาะ เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนาน โอ้โห หล่อขึ้นเยอะเลย โอ้ยไม่อยากจะบอกนะผม สวัสดีครับทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย SA ครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนก็หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับไม่อยากจะบอกว่าผมไปฝึกพัฒนาการพูดมาได้ไหมครับทุกคนคือผมไปฝึกในช่องของ002 Striker แล้วก็ได้แวะมาทำช่องนี้ ก็หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับทุกคนก็คือผมได้ไปโพสต์ลงนะครับทุกคนโพสต์ลงFacebook ส่วนตัวผมนี่แหละว่า ถ้าเกิดมีใครมากด status 555 ใส่status นั้นน่ะแล้วแบบผมจะมาเนี่ยทุกคนมานั่งวิดพื้นนะทุกคนมันเป็นstatus ของฝรั่งครับทุกคนแล้วผมอยากจะแชร์แล้วลองมาทำคลิปดูนะครับเป็นการ comeback โดยการรับคำท้าจากคนดูนะครับซึ่งผมไม่อยากจะโม้นะครับว่าผมได้คนมากด 555 กี่คน คือผมบอกว่ากูจะทำคลิปถ้ากล้าก็มาครับน้องๆ รู้ไหมครับว่ามีคนกล้ากี่คน อันนี้เป็นรูป 555 ที่ทุกคนให้มานะครับ ผมนับยอดจากเที่ยงคืน 5 นาทีของวันที่ 4 นะครับ เที่ยงคืนวันที่ 4 คนที่กด 55 ให้ผมมีทั้งหมด 195 คนครับทุกคน และคือผมจะทำเฉพาะแค่ 55 นะครับ คือตอนแรกมีคนกดไลค์แล้วก็กดรูปห่วงยายแล้วก็กดเศร้ารวมๆทั้งหมดมี 214 ใช่ไหมทุกคน 214 แต่มีคนกด 55 195พวกคุณจะบ้าหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงครับน้องๆ คือผมนี่แบบฝึกวิดพื้นมากันอย่างดีนะครับทุกคน ผมก็ไม่อยากจะโม้นะว่าผมแบบไปฝึกวิดพื้นมาจากไหนแต่คือเวลาผมอาบน้ำนะครับผมจะวิดพื้นแบบ 32 ครั้งนะเพราะฉะนั้นผมจะได้วันละประมาณ60 ครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องมาวิดพื้น 195 ครั้งครับทุกคน กูไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย คือมันเป็นการท้าทายทุกคนมาก คือผมได้แชร์ลงไปในชุมชนของช่อง 002 Striker แล้วก็มีคนมา อย่างน้อยก็ดีเนาะ คือแบบเขาก็ไม่ได้กดเยอะอะทุกคน แต่ก็อย่าดีแล้วที่อย่ากดเยอะเลย เดี๋ยวแบบทุกคนดูแขนตรงนี้ไว้นะครับทุกคน ไม่แน่อีก 2 เดือนผมอาจจะแบบบึ้มบึ้มกว่านี้ก็ได้ทุกคน ใครจะไปรู้อ่ะจริงป่ะ ฉะนั้นก็ผมไม่รอช้านะครับน้องๆ เราไปดูวิธีการวิดพื้น เอ้ย เราไปวิดพื้นกันดีกว่าครับ 195 ครั้ง 195 ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมากกว่ากูเยอะเลย โอเคทุกคนก็เราจะมาอัปเดตกันครับในนี่คือห้องของผมนะครับทุกคนที่ผมจะมาวิดพื้นตรงนี้ทุกคน อันนี้ก็เป็นรองเท้านะเป็นกันดั้มนั่นก็เป็นกันดั้มนั่นก็เป็นหุ่นนะครับทุกคนแล้วเอาว่าเราไม่ได้มาอัปเดตห้องนะครับแต่ว่ามาวิดพื้นกันเลยดีกว่าครับทุกคน ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับเอาว่าทุกคนแล้วนี่ก็จะย้ำอีกรอบนะครับถ้าไม่แปะเดี๋ยวเขาจะไล่ผมออกนอกบ้านครับฉะนั้นก็ก่อนจะเห็นผมวิดพื้นนะครับฝากกดไลค์ด้วยครับถ้าเกิดคุณมาดูคลิปครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe ครับช่องผมมีคลิปเยอะเลยครับและผมเพิ่งกลับมาทำครับอาจจะลงสัปดาห์ละครั้งถ้าเป็นไปได้นะจ๊ะเฮ้ยไม่พูดมากแล้วว่ะไปดีกว่าทุกคน เราจะรออะไรอยู่อะครับผมจะต้องตั้งท่าแล้วผมก็ต้องวิดผมต้องขอ warm ก่อนนะทุกคน ผมบอกเลยนะครับของเนี้ยไม่ได้มาเล่น195 ครั้งแหละครับจิ๊บๆนะครับน้องๆผมไม่อยากจะพูดเยอะครับถ้าผมไม่ไหวผมอยากจะให้มันเป็น2เซตนะทุกคนเพราะเวลาวิดพื้นเราต้องมี2เซตฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นเซต2เซต195ตีไปหาร2เอา195หาร2จุดๆที่ประมาณ90 98กับ97ใช่ไหมทุกคนฉะนั้นถ้า98 97ผมจะขอ98แค่ยก1แล้วยก2จะไป92ฉะนั้นผมขอเวลาพักเบรกระหว่างยกแรกกับยกที่2หน่อยนะครับเพราะเอาจริงผมเชื่อแหละพวกคุณอะวิดไม่พร้อมวิดไม่ไหวหรอก195ครั้งอะจะบ้าเหรอแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับผมครับครั้งหนึ่ง90มาคนละต่อครับฝากนับด้วยครับผมบางทีผมอาจจะนับไม่ไหวนะครับทุกคนเราจะดูครับว่าเราจะใช้เวลาในการวิด 98 ในยกแรกเนี่ยกี่นาทีครับทุกคนแล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับใช่ครับโอเคเดี๋ยวผมขอยกให้มันไปที่สูงก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับน่าจะเห็นชัดขึ้นแล้วครับทุกคนเราก็จะอยู่กับกล่องกันพาและเราจะต้องตั้งนาฬิกาอ่ะอันนี้ศูนย์นะครับทุกคนผมจับเวลานะครับตัวหนึ่งผมรู้สึกผมเก่งๆอ่ะผมเก่งมากเลยทุกคนไอ้นุ้ยมึงทำได้มึงทำได้มึงทำได้เว้ยมึงฝึกมาเป็น100 ปีแล้วมึงฝึกมานานแล้วอย่าให้คนดูเขาเหิมเกริมมึงด้วยจับไป3เดี๋ยวไอ้ที่นี่มันท่าแพงมันต้องท่านี้เป็นพื้นมือผมถ่วงเวลาเนาะ98 ครั้งใช่ไหม98 3 2 1เริ่มครับ ง่ายๆ1 2 3 4 8 9 20ก็20แล้วครับน้องๆชิวๆอะครับน้องๆผมไม่อยากจะโม้ครับน้องๆ21 22 23 8 9 20ชิวๆอะครับทุกคนไม่อยากจะโม้ผมบอกเลยใช้เล่นเนี้ยจิบจิบ41 42 43 48 49 50 51มันคือการเขาเรียกว่าการแสดงให้เห็นแล้วทุกคน52 53 5 5 57 58 59 60 60แล้ว60แล้วทุกคน60แล้วโอ้60 61 61 62 63มันคือการแสดงทุกคน มันคือการแสดง63แล้ว63 63 63 63โอ้63เวลาเดินเรื่อยๆ63แล้วไอ้นุ้ยขึ้นมามันคือการแสดงทุกคนคือการแสดง63เฮ้ยเฮ้ย64 65 66 72 73มันคือการแสดงนะครับทุกคนมันเป็นเรื่องชิวๆ7แล้ว73 77 77 78ไม่ต้องห่วงครับทุกคนผมบอกแล้วครับจิบจิบผมบอกพวกคุณแล้วกูอยู่ที่ไหนวะ78 78แล้วทุกคนแล้วไหน98เหลืออีก20 ครั้ง20 ครั้งเท่านั้นผมบอกแล้วครับมันคือการแสดง9 90 1 8 5 8 6 8 7บอกแล้วมันจิ้วๆ88แล้ว88 88ว่ากูนอนไม่เป็นสุขแน่วันนี้กู88 89 90 91 92อย่าลุกอย่าล้มด้วย 92 4 95 96 97 98ทุกคนครับนี่ก็คือยกที่1ครับ98 ครั้งแล้วเหลือ97เวลาเดินไปเรื่อยจะบอกว่าเวลานี่นับพักด้วยนะครับทุกคนฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3 นาทีผมบอกแล้วครับมันคือการแสดง98แล้ว98 98ทุกคนอ่ะทุกคนมากด55ผมยับไม่ได้อะคือทุกคนคิดว่าผมอ่อนขนาดนั้นเลยไม่คนอย่างผมนะครับน้องๆ ผมไม่อ่อนให้ใครแล้วครับทุกคนจริงคนอย่างผมนะผมขอพายลาพักประมาณ20วิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อครับเหลือ91ยก97 97 1 2 3 4 9เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันหนักจังวะ10 11เฮ้ยไม่ต้องแว่นแล้วกู2 3 4อ้าว14แล้ว อีกมันโอเคมันคือการแสดง ช่วยด้วยทุกคนอย่านุ้ยอย่าท้อ14เหลืออีกประมาณ85เอ้ย83งั้นเรานับถอยหลังนะครับ83และ82นะครับทุกคนฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดเรานับหลังนะครับผมว่าร่างกายจะมีแรงมากกว่าฉะนั้นเพื่อให้มันรู้ว่าเราใกล้ถึงจุดพิชิตหรือจุดสุดยอดหรือเส้นชัย ฉะนั้นเราต้องรีบวิ่ง3 2 1 8 2 8 1 8 10 9 8 7 7 6 7 5 7 4ร่างกายไหวดิวะมึงอย่า acting เยอะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกูเขินด้วย73 74 7 74พ่อมึง72 71 70เลย70 ครั้ง70 ครั้งเท่านั้นทุกคน นี่คือการแสดงทุกคน ผมนะ ผมมีความฝัน ผมคือคนที่มีความฝัน และฝันผมใหญ่มาก ผมไม่ใช่มาหยุดแค่นี้ผมอยู่ที่70แล้วสู้เว้ยทุกคนต้องสู้ด้วยขนาดผมอะสัญญาทุกคนไปแล้วนะผมก็จะต้องสู้เลยเห็นไหมเนี่ยมันคือการ acting และทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ด้วยนั่นคืออะไรการวิดพื้นกูเท่าไหร่แล้ววะ70ใช่ไหมโอเค70 70แล้วนุ้ยนุ้ยสู้นุ้ยสู้นุ้ยสู้มึงสู้ไหมสู้ครับพี่มึงสู้ใช่ไหมสู้ครับกัดไป6 9 6 8 10 6 1 6 1พ่อ58 57 56 55 54มึงสู้ใช่ไหมกูสู้54แล้วทุกคน53 52 51 50จำไว้นะครับน้องๆอย่าปากเยอะครับทุกคนอย่า50แล้วเหลือแค่50 ครั้งทุกคนครับ ผมนะ ผมคือชายที่มีความฝัน ผมไม่แพ้ผมจะไม่แพ้ อีกแค่50 ครั้ง กูปล่อยกูนอนเถอะไอ้เหี้ย50 ครั้งแล้ว นุ้ยอนาคตยังอีกไกลให้มันรู้ซะบ้างว่าที่นี่ใครใหญ่ขอให้ถึง35แล้วพักโอเคมา3 2 1 4 9 48 41 40 39 38 37 36 35 ใครบอกวิดพื้นไม่เหนื่อยวะเฮ้ยกูอยากเจอหน้ามันวะแต่ไม่ต้องห่วงครับน้องๆคือผมนี่แบบฝึกวิดพื้นมากันอย่างดีนะครับทุกคนผมก็ไม่อยากจะโม้นะว่าผมแบบไปฝึกวิดพื้นมาจากไหนไอคนต้นคลิปมันหายไปไหนวะทุกคนอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทุกวันนะครับผมแนะนำเลยมันช่วยได้นะทุกคนนะมันช่วยเราแบบไม่เหนื่อยแล้วแบบไม่พูดมากอย่างเงี้ยนะทุกคนผม35แล้วใช่ไหมอีกชุดนึงเหลือประมาณ20พอป่ะผมให้ไปคนละ20เหลือ20ฉะนั้นตอนนี้35ต้องวิดอีก15ครั้งจะเหลือ20ครั้งฉะนั้นพอครั้งสุดท้ายพอวิดถึง20ปุ๊บพักแป๊บนึงเราจะวิดยาวเลยจะวิดให้มันจบเลยเหลือศูนย์เลย35แล้วทุกคน35แล้วร่างกาย booster นุย นุยหมดลุย นุยหมดจริงจัง นุยมึงจะหมดอะไรก็มาเถอะนุยฉะนั้นทุกคนครับผมขออนุญาตวิดเงียบๆนะครับคนละต่อครับกูฝากมึงด้วยไว้ใจมึงแล้ว3 2 1 26 25 10ขอแถมครั้งหนึ่ง19 18 19ผมวิบัติ19เหลืออีก19ครั้งเท่านั้นโอมราเมราเมราเมโอมรักกีรักกี1 8 17 16 15 2 11 10 5 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ผมทำเวลาไปที่12 นาทีโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ หรืออยากให้ไปทำอะไร หรืออยากให้ผมไปกินข้าวอร่อย คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนนี่ผมวิดพื้นไปมัน195 ครั้งตามที่พวกคุณบอกแล้วนะฉะนั้นถ้ามี challenge ครั้งหน้าอย่าหาว่าผมไม่เตือนว่าผมทำได้นุ้ย SX อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้ด้วยนะใครชอบคลิปนี้ ปุ่มแชร์ก็มีนะ กดแชร์ได้ ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน จะไม่ไปเหรอ ไปเถอะอ๋อลืมไป คลิปโปรโมทแล้วก็ช่องแถวๆนี้แหละ ขอบคุณครับ